คลิปวันนี้นะคะเราจะเอาใจ สายสุขภาพสำหรับ คนที่ชอบเห็ดนะคะ โดยเฉพาะเห็ดโคนเมืองตากค่ะ วันนี้นะคะเราจะบุกไปซื้อถึงที่เลย เขาเพิ่งเก็บออกมาจากป่าเลยนะคะ เห็ดโคนเมืองตากวันนี้นะคะ เราจะไปกันที่บ้านตลุกกลางทุ่งนะคะ ตำบลน้ำลืมอำเภอเมืองนี่เอง อำเภอเมืองเห็ดก็ออกนะคะ ตรงมาจากอำเภอเมืองนะคะ ตรงสี่แยกทางหลวงนะ แล้วก็ตรงมาประมาณ 8 กิโลนะทุกคน นี่ปั๊มเอสโซข้างหน้านะคะ แล้วเราก็จะยูเทิร์นค่ะ ยูเทิร์นตรง สถานีตำรวจ เรากำลังจะยูเทิร์นกันแล้วนะคะ นี่นะคะ อ๋อ ถ่ายป้ายทันไหม แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายค่ะ ใกล้จะถึงบ้านตลกกลางทุ่งแล้ว เราจะเลี้ยวซ้ายอีกครั้งนึงนะคะ ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลเลยนะคะ ประมาณ 8 กิโล แล้วก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไป เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ 5 กิโล ก็จะถึงจุดนัดหมายที่เรานัดหมายกับแม่ค้าไว้นะคะ เราจะไปดูกันว่าเห็ดที่เราจะได้เนี่ย มันจะเด็ดสมคำล่ำลือหรือเปล่า เห็ดโคนมีเฉพาะที่จังหวัดตากนะคะ ใครไปกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่ากินที่จังหวัดตากเนาะ ไปกันเลยค่ะ ตรงไปอีกประมาณ 5 กิโลนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์แม่ค้ากันว่า เอ๊ะ เขาไปเก็บยังไง แล้วจะต้องเก็บตอนไหนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงคลิป วิธีการล้างทำความสะอาดจนไปถึงการดองเห็ดเลย ตามไปดูกันนะคะ มีทางเข้าป่าด้วย
แต่เป็นพรุ่งนี้ละ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
แม่ค้าคนสวย โชว์เห็ดหน่อยค่ะ อันนี้เก็บมาจากไหนคะเนี่ย
ป่า ว่าจะว่าไงเดีย
เก็บมาจากในป่าเลยเหรอคะ คุณป้าไปเก็บเองเลยเหรอคะเนี่ย
เก็บเองจ้ะ
โอ้ย ขอสัมภาษณ์คุณป้าหน่อยนะคะ
จ้า
ทำไมถึงรู้ได้ยังไงคะว่าต้องไปเก็บที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปแบบไม่ต้องว่ามีหมู่นะไปด้านด้น ไปด้านด้นมันขึ้นเยอะมาก ไปแบบทุกคนที่ไปอะต้องได้ทุกคนเลย มันเป็นแบบพื้นที่แบบกว้างมากเลย
ในป่าเลยเหรอคะ
ในป่า
แปลว่าเราต้องเคยไปเก็บตรงนี้ทุกปีมันจะต้องออกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เรารู้แนวเราไปเราก็ไปจุดนั้นจุดนั้นประมาณนี้เราจำได้ว่าต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราก็ไปประมาณนี้
อืมแล้วเรา
บางครั้งมันไม่ขึ้นที่เดิมแต่มันก็ลามไปนิดนึง
อืม หนูสงสัยมากเลยว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะต้องไปเก็บวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีคนเขาไปดูก่อนแล้วว่าเห็ดมันใกล้โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันปริแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันปิ่มหัวแล้วแต่มันยังไม่โตพอได้อายุมันอีกวันรุ่งขึ้นหรือ2 วันมันก็โต
อืมหนูอะเคยได้ยินเขาพูดกันว่าอุ๊ยถ้าอากาศร้อนๆแบบเนี้ยเห็ดจะออกอย่างเงี้ยมันจริงไหมคะ
จริงจ้ะ
มันร้อนยังไงคะคุณป้าช่วยบอกหนูหน่อย
มันร้อนมันร้อนผิดปกติอ่ะมันร้อนไม่เหมือนเราร้อนอ่ะ แล้วมันเป็นฤดูอ่ะเขามันอย่างงานอย่างวันออกพรรษาเนี่ย มันจะต้องขึ้นทุกปีไม่เยอะก็น้อย
อ๋ออ๋อ
บางทีเขาอาจไปดูก่อนแล้วว่า เออเนี่ยนะเขาบอกว่าวันออกพรรษาเนี่ยวันพระเนี่ย15 ค่ำเนี่ยเห็ดมันจะโตแล้วอย่างเงี้ยบางครั้งมันก็โตก่อนวันหนึ่งแล้วก็เก็บไปอีก วันสองวันก็ออกพรรษาเงี้ย
อ๋อทุกปีเราจะได้เก็บเห็ดกันนะคะ
จ้าจ้า
อา
ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นขึ้นก่อนมันจะมีขึ้นบางครั้งก็สองหนสามหน แต่วันที่15วันไอ้วันที่วันออกพรรษาเนี่ยมันจะขึ้นเยอะมากเลย
อืมแล้วปีนี้เก็บกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
3-4 ครั้งแล้วเนี่ยสี่ครั้งทั้งนี้แล้วแต่ว่าออกที่ก่อนๆมานั่นมันไม่เยอะอย่างที่วันจะออกพรรษาเนี่ย
แล้วเราเคยมีรายได้จากการเก็บเห็ดเนี่ยค่ะมากสุดเลยกิโลละเท่าไรคะ
ถ้าจังช่วงกินเจมันจะได้แพง400
อ๋อ400 บาทต่อ1กิโลนะคะ
จ้ะ
ถ้าเห็ดออกเยอะๆก็ราคาก็จะลดหน่อย
เยอะๆก็โลเลอตามแม่ค้าเขาจะลงมา
อย่างคราวเนี้ยเป็นล็อตที่เท่าไรแล้วคะของปีอะค่ะ
ครั้งนี้ล่ะ
ค่ะ
ล็อตที่สี่แหละ
อ๋อที่4แล้วไหนมาโชว์เห็ดกันหน่อยค่ะ
อืม
โอ้โฮเห็ด นี่อันนี้คือเห็ดสดมากเลยนะคะเพิ่งเก็บออกมาจากป่าเลย
เพิ่งเก็บมาจากป่าเลย สวยมาก
อืม อันนี้กิโลละเท่าไรคะคุณป้า
อันนี้นะวันนี้จะ เมื่อเช้าสะขายไป 300 วันนี้จะเอาคุณชาย250
หนูก็จะจำดองทำอะไร
โอ้โฮได้ราคาลดด้วย
200 เออ 280 280
อ๋อ 280แม่ค้าใจดีมากๆเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมนูก็คือ เห็ดโคนเมืองตากสูตรดองเกลือนะคะ
ไปดูวิธีทำกันเลย ป้าแยมโชว์เห็ดหน่อย เห็ดสดมากๆเลย ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยอีกขั้นตอนหนึ่งคือ ขั้นตอนการขูดเห็ด เราดูไปเพลินๆนะคะ เหมือนจะง่ายนะคะ แต่สำหรับคนที่ทำครั้งแรกเนี่ยไม่ง่ายเลย บางคนเนี่ยทำครั้งแรกเนี่ยโอ้โห ไม่ขูดเห็ดไม่สะอาดเลย ทำให้มันเป็นภาระในขั้นที่2 แต่บางคนเนี่ย สะอาดมากเลย เพราะว่าเฉือนเนื้อเห็ดออกมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ขั้นตอนนี้จึงสำคัญมาก เดี๋ยวเราลองดูกันไปนะคะ จะได้เรียนรู้ทักษะการขูดเห็ดแบบมืออาชีพเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะได้เห็ดที่พร้อมที่จะล้างในรอบแรกกันแล้วค่ะ ไปดูการล้างกันเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเห็ดที่ล้างแล้วจะเป็นยังไง ดู อันนี้ก็สะอาดพร้อมที่จะเอาไปปรุงอาหารกันได้เลยค่ะ น่ากินมากๆ
มันเดือด
ตอนนี้นะคะเราจะถึงขั้นตอนเอาเห็ดที่คลุกเกลือเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้เราจะเอามาต้มกันแล้วค่ะมา เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเพิ่มนะคะแล้วก็รอให้มันเดือด แล้วก็ชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งตามชอบเลยค่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ
ต้มของยายชวนก่อน อันนี้ของว่าไปวัด
ถ้ามันเริ่มมีฟองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักฟองออกค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เราจะต้มไปประมาณ1ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาชิมดูว่ารสชาติโอเคตามที่เราต้องการหรือยัง นี่มีฟองนะคะ เดี๋ยวเราจะตักฟองออก ตอนนี้กลิ่นเห็ดแบบเริ่มออกละ เห็ดต้มเลย เหมือนเห็ดต้มเลย ดูสิคะ เดือดน่ากินมากๆ เห็ดเนี่ยมันปีหนึ่งเราจะมีสักครั้งหนึ่งนะคะ ที่เมืองตากเนี่ยเขาจะเรียกว่าเห็ดโคน หรือบางที่เขาจะเรียกว่าเห็ดปวก รสชาติอร่อยไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนค่ะ ถ้าใครมาจังหวัดตากนะคะ ในช่วงที่เห็ดออกพอดีเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆ แต่ราคาออกตอนแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง โลนึงเนี่ยหลักหลายร้อย แต่ว่าเพื่อความอร่อยของมันเราก็ต้องไม่พลาดนะคะ ถ้ามันเริ่มมีฟองเนี่ยเราก็ตักฟองออกอีกนะคะ เราจะต้มไปใช้เวลาสักประมาณ1ชั่วโมงนะคะ
น้ำเหลืองแล้ว
น้ำเริ่มเหลืองแล้ว แล้วน้ำที่ดองเนี่ยนะคะ ต้มแบบเนี้ยเขาเรียกว่าดองใช่ไหมคะ
อืม
เขาเรียกว่าดอง แต่วิธีการเนี่ยของเขาจะเป็นประมาณว่าพอเอาไปขูด ขูดเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดเนี่ยสัก2หรือ3น้ำแล้วแต่นะคะ แล้วก็เขาจะเอาเกลือเนี่ยใส่ลงไป แล้วก็เขย่าเขย่า แล้วก็พักไว้สักพักนึง เราใช้เวลาพักไว้นานไหมคะ
คู่นะ
พักสักครู่หนึ่ง
แต่บางพวกเขาก็เป็นวันเขากินถ้าอย่างเขากินเปรี้ยวจัดเขาก็เป็นวัน
แล้วอันนี้ก็แล้วแต่เราเนาะ
เขาจะเรากิน ให้ชวนมาชิม เพิ่ม ไม่เบา
ถ้ามันมีฟองเนี่ยเราไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราจะตักฟองออก แต่เห็ดตอนนี้น่ากินมาก ขอตักเห็ดให้ดูหน่อยค่ะ ว้าว ล็อตเนี้ยที่เราได้มานะคะ จะเป็นเห็ดที่ไม่บาน แล้วก็ไม่ตูมจนเกินไปนะ กำลังอร่อยเลย สามารถเอาไปดองได้ หรือว่าเอาไปแบบ กินกับข้าวร้อนๆเนี่ย มันจะฟินมากอะค่ะ เราก็แค่รอ แล้วก็ชิมรสชาติตามชอบค่ะ ก็ตักเสิร์ฟได้เลย
ก็พัก พอละ
รสชาติพอได้แล้วนะคะ แต่ดอกจะไม่ใหญ่มากเนี่ย
ดอกสวย ดอกสวย
ครั้งนี้ถือว่าดอกสวยเลย อันนี้นะคะ ดองได้ที่แล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะตักให้ดู
แล้วเป็นหัวมันไปไว้ไหนวะ ขึ้นพุบมาเฉยๆเนาะ
น่ากินมากๆเลยค่ะ เห็ดที่ดองเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถเก็บใส่ไว้ในช่องฟรีซเนี่ย ได้นานเป็นปีเลยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะคะ